มีหลายคนที่กำลังสับสนและไม่แน่ใจกับคำว่าแสงสว่าง ว่าแท้ที่จริงแล้วมันคืออะไร มันมาจากไหน และจะรับมันเพื่อเลื่อนระดับขึ้นไปพร้อมกับดาวเคราะห์โลกได้อย่างไร คำตอบก็คือ แสงสว่างคือส่วนประกอบและเป็นพลังชีวิตของทุกๆจิตวิญญาณ ไม่ว่าจิตวิญญาณดวงนั้นจะดำรงอยู่ในโลกของวัตถุธาตุทางกายภาพ หรืออยู่ในโลกของจิตวิญญาณก็ตาม และทุกๆจิตวิญญาณล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแก่นแท้ของพระผู้สร้าง โดยผ่านทางพระเจ้าของจักรวาลนี้อีกต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกๆจิตวิญญาณจึงเกิดมาพร้อมกับแสงสว่างที่เต็มเปี่ยมอยู่แล้ว และคนทุกๆคนก็เกิดมาพร้อมกับภารกิจพิเศษเฉพาะ ที่คนคนนั้นได้เลือกเอาไว้ตั้งแต่ก่อนการถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งในขณะที่ยังเป็นเด็กทารกอยู่นั้น การตระหนักรู้ถึงความเป็นพระเจ้าในตัวเอง และภารกิจของภพชาติที่ตนเองมาเกิดนี้จะยังคงดีอยู่ แต่ความทรงจำเหล่านั้นจะเลือนหายไปสิ้น เมื่อเด็กทารกต้องปรับตัวให้เข้ากับร่างกายหยาบนี้ เมื่อต้องปรับตัวให้เข้ากับความคาดหวังของบุพการีด้วย และเมื่อเด็กทารกนั้นเจริญวัยขึ้น ก็จะยิ่งได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อม และผู้คนรอบข้าง รวมถึงเพื่อนฝูงมากขึ้นเรื่อยๆด้วย อย่างไรก็ตาม ภาวะของการหลงลืมนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะในระดับจิตสำนึก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ประสบการณ์ของแต่ละคนด้วย และตลอดเส้นทางของการดำเนินชีวิตนี้ จิตวิญญาณจะส่งข้อความมาถึงจิตสำนึกของคนคนนั้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจเป็นไปในรูปแบบของความรู้สึกผิดชอบชั่วดี สัญชาตญาณ การหยั่งรู้ และอื่นๆ เพื่อชี้แนะแนวทางให้จิตสำนึกของคนผู้นั้นดำเนินไปตามเส้นทางที่สอดคล้องกับพันธสัญญาทางจิตวิญญาณที่ตนเองได้เลือกเอาไว้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เอาใจใส่ต่อข้อความเหล่านั้น ก็จะสามารถดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งภารกิจที่ตัวเองได้เลือกเอาไว้ได้จริงๆ และสามารถประคับประคองและรักษาแสงสว่างของตนเองเอาไว้ได้ ส่วนผู้ที่เอาแต่เพิกเฉยต่อข้อความจากจิตวิญญาณเหล่านั้น แสงสว่างของพวกเขาก็จะค่อยๆริบหรี่ลงเรื่อยๆ และหากพวกเขายังคงเพิกเฉยต่อๆไปอีก พวกเขาก็จะพลัดหลงจากเส้นทางแห่งพันธสัญญาณของตนเองออกไปไกลมากขึ้นทุกทีทุกที และแสงสว่างของพวกเขาก็จะริบหรี่ลงทุกทีทุกทีด้วย จนเหลือแต่แสงสว่างประกายสุดท้ายที่เป็นพลังชีวิตเพื่อให้กายเนื้อของพวกเขาเองอยู่ได้เท่านั้น ซึ่งพวกคุณก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้คนแต่ละคนนั้น มันเป็นเพราะพวกเขากำลังหลงทาง หรือเป็นเพราะพวกเขากำลังดำเนินอยู่บนเส้นทางแห่งพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของตัวพวกเขาเองอยู่ เพราะพันธสัญญาของบางคนอาจเป็นไปเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนอื่นๆ ได้มีโอกาสชดใช้กรรมในโลกมิติที่3ให้แก่พวกเขาเพื่อให้พวกเขาได้ก้าวต่อไป บนเส้นทางแห่งวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นได้